สวัสดีครับ จากร้าน ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้ติดตั้ง front จอ Alpine รุ่นใหม่ล่าสุด ขนาด 9 นิ้ว มาสอนวิธีปิดเปิดกันครับ โอ้โห จอใหญ่ เต็มตา จอชัด หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไมต้องซื้อ Alpine ซึ่งในท้องตลาด ในโซเชียลก็มีแต่ จอ แอนดรอยด์ ราคาถูก คันนี้เลยครับ ติดจอ แอนดรอยด์ มาแล้วครับ มาถอดออก ถอดทิ้ง ถ้าเน้นคุณภาพเสียงจริงๆนะครับ เราต้องซื้อ เครื่องเสียงยี่ห้อมาตรฐานโลก วันนี้มาแนะนำ Alpine นะครับ มีบลูทูธ Audio รับสายแล้วฟังเพลง ผ่านบลูทูธ คุณภาพเสียงระดับ High Res มี Apple CarPlay มีแอป Tidal มี HDMI USB มีบอกโวลต์แบตเตอรี่ว่าปัจจุบันมีแบตเตอรี่ไฟกี่โวลต์นะครับ มีฟังก์ชันการปรับเสียง ซ้ายขวาหน้าหลัง มี Equalizer โหมดอิสระ หน้าซ้ายหน้าขวา หลังซ้ายหลังขวา ปรับแยกอิสระนะครับ มี crossover High Pass Low Pass ทั้งหน้าทั้งหลัง มี Time Correction ตัวสร้างเวทีเสียง Bass Engine SQ ที่สำคัญนะครับ มีการตั้งค่ามากมาย บางอย่างมันก็ต้องออฟนะครับ ไม่ใช่ออนไปซะทุกอย่าง การปรับ EQ มันก็ต้องฟังให้ออกว่าเสียงไหนมันดังมากเกินไป เราก็ลด เสียงไหนมันมีน้อยอยู่เราก็เพิ่ม Crossover เราก็ต้องอ่านสเปคลำโพงก่อนว่าลำโพงตอบสนองความถี่กี่เฮิร์ตซ์ถึงกี่เฮิร์ตซ์นะครับ Time Correction เรื่องเวทีเสียงก็ต้องมีการคำนวณนะครับ อยากได้เสียงดี การติดตั้งแบบมืออาชีพ และจูนเสียงแบบมืออาชีพอย่างแท้จริง เชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ